สวัสดีครับ พวกเรา Big Ass คุณกำลังชม BTV ข่าวล้ำนำบริการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ BTV Here We Go นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Hanumarn Cafe นะครับต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมเลย เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่เครื่องดื่ม อย่างเช่นกาแฟหรือว่าน้ำผลไม้นะครับเขามีอาหารอีสานด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีสานแท้แล้วเขาบอกว่าน้ำปลาร้าของเขาเนี่ยเด็ดมากๆเลยนะครับคนที่ไม่ชอบทานปลาร้าเนี่ยพอมาชิมแล้วเนี่ยติดใจต้องสั่งซ้ำแล้วก็สั่งกลับบ้านก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาอาหารของร้านนะครับจะหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนและน้ำปลาร้าของเขาจะเด็ดขนาดไหนนะครับเรียกได้ว่าวันนี้สายแซ่บไม่ควรพลาดติดตามได้เลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับรายการ BTV Here We Go นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชิมอาหารอีสานรสแซ่บบรรยากาศติดริมทะเลชายหาดจอมเทียนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูหน้าตาอาหารหรือไปชิมนะครับเราต้องมาทำความรู้จักเจ้าของร้านก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฮารุนะครับแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะฮารุนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Hanumarn Cafe ค่ะ
ครับสำหรับร้าน Hanumarn Cafe นะครับเกิดขึ้นมาได้ไงครับพี่ฮารุ
เริ่มแรกเลยก็คือจะเป็นแค่ร้านคาเฟขายกาแฟเฉยๆธรรมดาไม่มีอาหารเลย
อืม
แต่พอมาเจอโควิดทำยังไงดีให้พนักงานเราอยู่ได้ให้เราอยู่ได้ก็เลยคุยกันว่ามาเปิดขายส้มตำดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอาหารเราได้ขายน้ำมีน้ำเราได้ขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วหลังจากที่มีการนำเมนูส้มตำหรือว่าอาหารเนี่ยเข้ามาไว้ที่ร้านเป็นยังไงบ้างผลตอบรับของลูกค้า
ดีเลยค่ะดีเลยค่ะ
ดีเกินคาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะดีกว่าตอนเป็นร้านขายน้ำปกติ
แล้ว แต่ได้ยินมาว่าดีกรีแม่ครัวก็ไม่ธรรมดาด้วย
ใช่ค่ะ
ทำให้แบบลูกค้าน่ะยิ่งติดใจเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับยังไงครับ
ใช่ๆๆ ก็คือพี่เขาเคยประกวดแข่งส้มตำได้แชมป์พระราชทานมา
อืมเป็นราชินีส้มตำคนที่สองของประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับตอนนั้นแล้วก็มีการมาเปิดเป็นร้านส้มตำเนี่ยพี่เขาก็มาเป็นแม่ครัวก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยยิ่งติดใจในรสชาติ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช
เพราะว่าน้ำปลาร้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงให้พี่ฮารุเล่าให้ฟังหน่อย
่ คือน้ำปลาร้าเนี่ยเอาจริงๆว่า น้ำปลาร้าอร่อยนัวแต่ว่าไม่มีกลิ่นก็คือคนที่ไม่ทานปลาร้าสามารถทานได้อย่างแฟนฮารุเองเขาก็ไม่ทานก็เคยเอาให้เขาลองทานคือเขาทานได้
อืม ครับ
แสดงว่าคนอื่นต้องทานได้
ก็เลยมีการคิดค้นเมนูต่างๆขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
และทีนี้หลายคนน่ะคงอยากทราบแล้วนะครับว่าเมนู signature ของร้าน Hanumarn Cafe เนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็จะมีพวกยำเหลารวมแกงป่าไก่บ้านจะเป็นแกงป่าไก่บ้านขพริกแกงเพชรบุรีใช่ค่ะแล้วก็
หนึ่งเดียวในพัทยาเมนูนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเมนูอะไรอีกครับนอกจากยำ
ก็คือจะเป็นส้มตำ
ยอาเด็ดยังไง
ร้านเราเนี่ยจะเด่นเด่นก็คือจะเป็นส้มตำยำ
ครับ
ใช่ค่ะอย่างพวกยำก็พวกเป็นยำทะเลยำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเลเนาะอาหารทะเลเราก็จะสดๆรับจากเรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมเรียกได้ว่าวันต่อวันเลยใช่ไหมครับรับรองลูกค้าที่มาทานที่ร้าน
ใช่ค่ะ
Hanumarn Cafe นะครับติดใจแน่นอนนะครับในรสชาติของอาหารทะเลแล้วก็อย่างเช่นกุ้งหมึกปูเนี่ยคือเราอยู่ใกล้ทะเลไงเราก็สามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายแล้วก็สดวันต่อ่วันแล้วลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเยอะไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ก็ เอาตรงๆว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาคือน้อยนะน้อย
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีการปลดล็อกแล้วลูก
ช่วงนี้ดีดี ดีดีขึ้นเยอะเลยค่ะดีขึ้นเยอะมาก
อืม ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยคือเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติครับ
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นชาวไทย แต่ก็จะมีแฟนที่เป็นฝรั่งมาด้วยเพราะว่าร้านเราเปิดดึก
อืม
เปิดถึงดึกมาก
เคยแบบว่ามีแบบว่าฝรั่งเนี่ยมาลองทานส้มตำของทางร้านแล้วเขามีการบอกเป็นยังไงบ้าง
มี มีส่วนมากฝรั่งฝรั่งที่มาทานก็คือเขาจะแบบไม่ใส่พริกเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรแต่เขาก็ชอบ
ติดใจไหมครับ อืม เขาก็ชอบใช่ไหมครับสำหรับร้าน
ค่ะ
Hanumarn Cafe เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็เปิดวันไหนบ้าง
ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะจะหยุดทุกวันอาทิตย์
อืม
แล้วก็คือจะเปิดประมาณเที่ยง ครัวเนี่ยจะเปิดถึงสี่ทุ่มครึ่งแต่ร้านอะจะยังเปิดถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม อืมแล้วก็มีบริการ LINE MAN ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามารถดิลิเวอรีได้เลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยที่รายการของเรามาที่ร้าน Hanumarn Cafe นะครับพี่ฮารุมีการนำเมนูอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชิมกันในวันนี้บ้าง
ก็จะมียำเหลารวมแกงป่าไก่บ้านมีคอหมูย่างมีตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาเป็นว่าหลายคนนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้คือน้ำลายแตกแล้วอยากจะชิมเมนูเด็ดๆของทางร้านแล้วแล้วก็จะรู้แล้วนะครับว่าน้ำปลาร้าของทางร้านเนี่ยเด็ดขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมอาหารกันครับ
<chuckles> ค่ะ
นี่คุณลุงครับ ทีวีที่บ้านคุณลุงสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำคุณลุงครับ BNet จาก BTV เขามาแรงกับโปรโมชั่นใหม่ ขยับนิดติดละคุ้ม เดิมคุณลุงรับชมเคเบิลทีวีอย่างเดียวเนี่ยเดือนละ 300 บาทถูกไหมครับ ขยับเพิ่มเพียง 490 บาท วันนี้ได้แบบ 2 in 1 ทั้งเน็ตแรง 30 เมกและรับชมเคเบิลทีวีฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าอุปกรณ์หรือค่าติดตั้งใดๆ แม้แต่บาทเดียวเลยครับคุณลุง เอาลุง
ลุงรีบไปติดก่อนนะพ่อหนุ่มเอ้ย
BNet จาก BTV ขยับนิดติดแล้วคุ้ม ถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่แรงและบริการที่รวดเร็ว BTV วันนี้เราอัปเกรดไปอีกขั้น เข้าใจคนพัทยา และหันมาให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ก้าวผ่านความล้าหลัง สู่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในระบบ Fiber to the Home ที่พร้อมรองรับทุกรูปแบบชีวิตยุคใหม่ BTV High Speed Net ให้บริการบนเครือข่ายที่พร้อมที่สุด ครอบคลุมแล้วทั่วทั้งเมืองพัทยา แรงเต็มสปีดกับความเร็วตั้งแต่ 10 ถึง 100 เมกะไบต์ ติด BTV High Speed Net วันนี้ รับชมเคเบิลทีวีกว่า 120 ช่อง ฟรี พร้อมการดูแลหลังการขาย ด้วยช่างที่มากประสบการณ์ และบริการที่รวดเร็วกว่าใครตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกสบายไปกับการชำระค่าบริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะอัปเดตชีวิตได้อย่างราบรื่น และสะดวกสบาย เปลี่ยนมาใช้ BTV High Speed Net เพื่อชีวิตที่สุดกว่า สอบถามโทร 038 225 333 ผมจะมาบอกว่าวันนี้ BTV สามารถสแกนจ่ายชำระค่าบริการผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านได้แล้ว เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันธนาคาร สแกน QR Code แค่นี้ก็สามารถชำระค่าบริการได้อย่างสะดวกสบาย แค่เพียงปลายนิ้ว โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น BTV สะดวกสบาย แค่เพียงสแกน
เมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมเราคุยกับพี่ฮารุไปแล้วเกี่ยวกับในเรื่องของร้านอาหารแล้วก็เมนูแนะนำแต่ถ้าเกิดจะไม่พูดถึงแม่ครัวเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่คิดค้นเมนูน้ำปลาร้านะครับเรียกได้ว่าสูตรเด็ดมากๆเลยนะครับต้องขอต้อนรับครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวท่านผู้ชมก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อจีน่าค่ะ เป็นแชมป์โลกพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐานะคะ เมื่อปี 2548 ราชินีส้มตำคนที่ 2ของประเทศไทยค่ะ
เรียกได้ว่า เรียก เรียกได้ว่าดีกรีแชมป์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของพี่จีน่าเลย
ใช่ค่ะ เป็นสูตร
ยังไงครับตรงนี้
เราจะ คือเดิมทีเราเป็นคนอีสาน คนจังหวัดอุบลเนาะ ก็จะมีปลาร้าพวกเกี่ยวกับพวกปลากระดี่ ปลาพวกปลาของทางอีสานที่เขาไม่ได้นำมาใช้เป็นอาหาร
อืม
แต่ทางคนอีสานเนี่ยดั้งเดิมเขาก็จะมาหมักเป็น
อืม
ราวๆ ถ้าอายุนับไปก็ประมาณ 10 ปีถึงจะมาทานได้น้ำปลาร้า แต่ทุกวันเนี้ยถ้าที่เอามาทานได้กันไวๆก็จะเป็นพวกน้ำปลาร้าพวกเนื้อไก่หมักพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราไม่ได้ใช้ ชิ้นส่วนเพศนั้น เราใช้ปลาจริงๆ
อืม
ปลาของเราเนี่ยจะนำเข้ามาจากทางภาคอีสาน
ครับ
จะเป็นพวกปลากระดี่รวมปลาสร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงด้วยวัตถุดิบของทางอีสานซึ่งก็จะมีพวกวัชพืชก็จะมี
ครับ
เราไม่ใส่น้ำตาลทราย เราไม่ใส่น้ำตาลปี๊บ แต่เราจะใส่ ใช้หญ้าหวานแทน
อืม
แล้วก็จะมี
เพื่อสุขภาพด้วยนี้
ใช่เป็นหญ้าหวานแล้วก็จะมีคะน้าฟิลิปปินส์ก็คือเขาจะทางนี้เขาจะเรียกต้น ชูรสถ้าเป็นภาษาไทย
อืม เรียกได้ว่านี้คือเป็นเมนูฟิวชั่นเลยใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ก็จะมีใบเตยมีข่าตะไคร้เวลาต้มเวลาปรุงและน้ำปลาร้าของเราก็จะเคี่ยวข้นมันจะเหมือนใช่ค่ะ
นี่เลย ให้ท่านผู้
มันจะเหนียวค่ะ
ชมดูนี่นะครับอันนี้คือเป็นเมนูน้ำปลาร้าที่ทางพี่จีน่าเนี่ยมีการคิดค้นขึ้นมาขออนุญาตชิม
ไม่เค็ม ไม่เหม็นคาวไม่ตกตะกอน
มาพูดถึงเรื่องเมนูอาหารนะครับวันนี้พี่จีน่า ทำเมนูอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้
อา
ดูบ้างวันนี้
เมนูที่นี่ก็จะเป็นที่ขอแนะนำก่อนที่เป็นแชมป์โลกสมเด็จพระขนิษฐา แล้วก็พอดีเราได้มาเจอกับคุณฮารุ ก็ได้มาจับมือกันคิดค้นเมนูสูตรใหม่ๆเอาที่เด็ดเอาที่เมนูของเราไม่หลากหลายค่ะเป็นอาหารอีสานที่พื้นเมืองจริงๆ ลูกค้าท่านไหนที่ไปมาเนี่ยคืออยากทานอาหารอีสานแท้ๆก็แวะมาหาเราได้ไม่ว่าจะเป็นวันนี้เราทำให้ทางออกรายการนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมก็จะมี signature ของเราเลยมาทุกท่านนี้ต้องสั่งเลยค่ะเหลารวม
นี่เลย คืออะไรครับ เหลารวม
เหลารวมนี้จะมีทุกอย่างค่ะจะมีปูม้าสดมีกุ้งลวกมีปลาหมึกนะคะแล้วก็จะมีหอยแครง
นี่เลย ไม่ได้ นี่ครับ
มีเส้นแก้ว
นี่คือ เหลารวมคือเหลารวมจริงๆ
ค่ะเหลารวมคือทุกอย่างจะอยู่ในนี้
ทุกอย่างเลย อืมอร่อยยังไงครับอันนี้เด็ดยังไง
อยู่ในนี้ อันนี้จะเด็ดตรงที่ว่าเราจะใช้น้ำปลาร้าปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวจะออกเปรี้ยวหวาน
ครับ
จะไม่หวานเหมือนน้ำตาลทราย
อืม
มันจะออกไปทางนัว จะเข้มข้นอยู่ในตัวของเขาเอง
ต้องบอกเลยว่าหมึกกรอบมาก
ค่ะหมึกของเราเนี่ยจะแช่โซดาก่อนคือทุกอย่างที่นำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวกปลาหมึกพวกหอยแครงเราจะล้างโซดา
อืม อืม
ล้างน้ำส้มเพื่อที่จะกันคาวของน้ำทะเลออกไป
อย่างที่พี่ฮารุบอกเลยว่าน้ำปลาร้าของเขานี่คือเด็ดมากคือคนที่ไม่เคยทานปลาร้าหรือว่าไม่ชอบทานปลาร้าเนี่ยคือมาชิมก็คือ
ค่ะ ใช่ มาชิมค่ะ
ติดใจเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ติดใจจริงๆอร่อยมากๆเลยนะครับอันนี้คือมีทั้ง หมึก
ใช่
ทั้งกุ้งหมูยออุบลค่ะหมูยออุบลนี่จะเป็นสูตรหมูยอพริกไทยดำ
อันนี้คือหมูยอหมูยออุบล
ใช
อยู่ข้างใน
หมูยอ่อุบลนี่คือแบบแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
แตกต่างที่อื่นก็คือเราสั่งนำเข้ามาจากจังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นหมูยอที่มีพริกไทยดำอยู่ข้างใน
ครับ อืม
ใช่
อร่อยมากเลยครับงั้นขออนุญาตชิมหมูยอนะครับ เนื้อแน่น
ค่ะ จะเป็นหมูล้วนๆหมูแท้ค่ะและนี่ก็จะเป็นยำกุ้งสด
อืม ครับ
ปูม้าหอยแครงตัวนี้
อันนี้ก็คือ signature เหมือนกันของทางร้าน
ใช่ตัวนี้ยำนัวค่ะยำนัวนี้หมายถึงว่าน้ำยำที่ปรุงด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสสำเร็จ
ยำนัว อืม
เราก็ไม่ใช้น้ำตาลเหมือนเดิมเพราะเราจะใช้ความหวานของน้ำตาลเคี่ยวมาช่วยแล้วก็น้ำปลาร้ามันก็จะเป็นสูตรยำนัว
อืม อืมอันนี้คือยำนัวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ยำนัวถ้าเป็นยำจี๊ดจ๊าดก็จะเป็นปรุงแบบน้ำมะนาวน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปแต่ของเราจะเป็นยำนัว
ขออนุญาต อืม อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะปูคือแบบนี้เลย
ปูเนื้อแน่นค่ะ
แล้ว เด็ดตรงไหนรู้ไหมเขามีการตัด ตรงนี้ของปูออกด้วย
ตัดเท้าปูค่ะ
ทำให้ได้ทานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ทานได้ง่ายไม่แทงปากเวลาเราทาน
อืม แล้วหอย
อันนี้
นี่
หอยแครงเนื้อแน่นค่ะ
เนื้อแน่น
ใช่
คือเนื้อแน่นแบบเต็มๆเลยใช่แล้วรู้ไหมว่าถ้าเกิดแบบว่าเราจะดูว่าร้านนั้นเนี่ยทำอาหารสะอาดยังไงเขาให้ดูจากเปลือกหอยแครงนะครับ
ไม่หลอกตาไม่จกตานะ <chuckles> ค่ะ ใช่
นี่ ใส่ใจลูกค้ามากเลยท่านผู้ชมคือ
ของเราจะขาวจั๊วะ
ขัดจนขาวเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
รับรองว่าร้านนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมาทานเนี่ยคือติดใจแน่นอนนะครับทั้งในเรื่องของรสชาติแล้วก็หน้าตาแล้วก็
ความสะอาด
ความสะอาดอย่างที่พี่จีจี้บอกไปเมื่อสักครู่ด้วยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างตัวนี้ขายดีมากณตอนนี้ขายดีจริงๆค่ะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า3-4โลคอหมูย่าง คอหมูย่างของเราจะนุ่มมากอันนี้เอานี้นำออกมาวางได้ประมาณก่อนที่จะเข้ารายการ
ข้าวหมูย่าง ครับ
ลองทานดูค่ะมันจะนุ่มแบบข้างในละลายในปากได้เลยการันตีค่ะของเราไม่แข็งกระด้าง
อา ขออนุญาตเลย เวลาแบบว่า เราจะดูว่าคอหมูย่างร้านไหนอร่อยเนี่ยเราจะดูยังไงครับพี่
เราจะดูยังไงดูความละลายในปาก บางร้านเนี่ยมันจะแข็งกระด้างจะเคี้ยวไม่ค่อยแบบ
อืม จริง
ไม่ได้รสชาติแต่ของเรานี่คือจะนุ่มค่ะ จะไม่คืนตัว
อืม
ถ้าคอหมูย่างคืนตัวหมายถึงว่าถ้าวางไว้ออกมาจากความร้อนแล้วถ้าเรายังไม่ทานเรานั่งคุยกันสังสรรค์แล้วเรายังไม่ทานคอหมูย่างพอเวลาเย็นเราทานเข้าไปมันจะแข็งมันจะกระด้าง
แต่อันนี้คือยังไม่แข็งนะ
ค่ะ
คือยังอร่อยอยู่เลยแล้วก็
มันจะเป็นสูตรสำเร็จค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนแบบจะมีความหวานความมันแล้วก็ละลายในปากจริง
แล้วจะมี ค่ะจะมีกลิ่นของสมุนไพรไทย
ๆอืมใช่เลยนะครับแล้วก็มาในส่วนเมนู
อืม ใช่ค่ะ
signature อีกหนึ่งเมนูที่มาทานส้มตำต้องทานต้องสั่งให้ได้เลยคือเมนูนี้
ปูปลาร้าอันนี้เจ้าแม่ค่ะ
ปูปลาร้า เจ้าแม่เลยใช่ไหม
เจ้าแม่นี่คือแบบออกดีมากปูปลาร้านี่คือจะออกวันหนึ่งคือไม่ต่ำกว่า10-20ครก
อืม อันนี้เป็นปูปูดอง
ปูจืดค่ะปูดองจืดใช่เราจะดอง
ปูจืด
น้ำกระเทียมดอง จะมีความหวานของปู
ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เคยมาทานร้านนี้แล้ว
ค่ะ
คือติดใจมากท่านผู้ชมคือทานหมด1จานแล้วต้องมีการสั่งเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าอร่อยมากจริงอือฮึ
อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
แนะนำให้ท่านผู้ชมมาทานร้านนี้เลยนะครับขออนุญาตชิม ต้องบอกเลยว่าเส้นมะละกอเนี่ยกรอบมากแล้วก็
ค่ะ
ได้กลิ่นมะนาวแท้ๆของเปลือกมะนาวด้วยทำให้รสชาติของส้มตำเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่นี่ค่ะ ถ้าบางที่อะ เราไม่ได้ว่าเนาะณตอนเนี้ยคือว่าค่าครองชีพและค่าวัตถุดิบมันเพิ่มขึ้นบางร้านเขาก็
อืม อืม
จะไม่ค่อยหันมาใช้วัตถุดิบที่แท้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็คือ
อืม
มันขึ้นของราคามันขึ้น
อืม
เขาก็จะใช้พวกของปลอมแต่ของเรายืนยันเลยค่ะ1จาน60บาทเนี่ย
อืม
ปูปลาร้า60บาทคุณได้อะไรไปมั่ง
อืม
ต่อ1สุขภาพคุณได้ทานวัตถุดิบที่แท้มะนาวแท้
ตกใจมากเลยนะ60 บาท
ค่ะ60บาท
จานใหญ่มากนะท่านผู้ชม
มะนาวแท้มะเขือเทศ แล้วก็มีปูสด 1ตัวเราไม่จกตาเราไม่ใช้น้ำมะนาวขวดค่ะของเราไม่มีของเราคือทำให้เห็นเลยเนี่ยก็เปลือกมะนาวของเราจะใส่ไปในจานเลย
อืม ครับ อืม คือถ้าเกิดแบบใครที่ชื่นชอบในการทานยำทานส้มตำถ้าเกิดแบบว่าเราไปชิมร้านไหนที่ใช้มะนาวปลอมหรือว่าเป็นมะนาวเป็นขวดนี่คือจะรู้เลยว่าร้านนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ น้ำยำ มันจะสา
ใช่จะไม่อร่อยเท่ามะนาวแท้แล้วก็จะไม่ได้กลิ่นหอมด้วย
มันจะสาแล้วจะเหมียว ค่ะ
นอกเหนือจากเมนูยำส้มตำแล้วเนี่ยที่เป็น signature ก็ยังมีเมนูเครื่องเคียงอื่นๆด้วย
เครื่องเคียงอย่างอื่นตอนนี้ก็ของเราก็จะเป็นเมนูใหม่เพิ่งคลอดณเดือนนี้ก็คือจะเป็น
อืม เมื่อกี้บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในพัทยา
หนึ่งเดียวในพัทยาค่ะการันตีได้คือแกงป่าสูตรเพชรบุรี
คืออะไรครับเมนูนี้ ยังไงมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
นี่ค่ะ มันก็คือพริกแกงป่าของเราเนี่ยมันจะเป็นพริกแกงป่ามาจากจังหวัดเพชรบุรีโดยตรง
ขออนุญาตช่วยถือนะครับ เดี๋ยว อืม
แกงป่าทั่วไปจะเป็นสีแดงและจะมีเครื่องเยอะๆแต่ของเราไม่ค่ะของเราจะเป็นคล้ายๆพริกแกงเผ็ดใต้
อันนี้คือเป็น
แล้วก็จะมีมะเขือ
ไก่หรืออะไรครับ
เป็นไก่บ้านค่ะไก่บ้านไม่ใช่ไก่พันธุ์นะคะไม่หยาบค่ะ
อืม
ของเราจะผั
นี่ท่านผู้ชม
ดก่อนที่นำไปแกงผัดพริกแกงให้หอมแล้วก็เอาไก่บ้านลงไปนะคะไก่บ้านลงไปรวนผัดจนคล้ายๆไก่กำลังจะครึ่งสุกครึ่งดิบ
หอมมาก
พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำซุปลงไปแล้วเราก็ ทีหลังเราก็จะใส่มะเขือ
นอกเหนือจากเมนูอาหาร อย่างเช่นยำแกงไก่ใช่ไหมครับยังมีอาหารจานเดียว
ค่ะ มีค่ะอาหารจานเดียวผัดกะเพรา ผัดหมี่หนุมานแล้วก็จะมีพวก
อืม ให้ดูปู
ราดหน้าพวก อะไรอย่างเงี้ยข้าวผัดทั่วไปมีค่ะสำหรับ1คนที่มาทานแบบต้องการเวลาเร่งด่วนทำงานแล้วก็ถ้าจะเป็นเมนูกับแกล้มทานแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ของเราก็จะคลอดมาใหม่เหมือนกันกุ้งหนุมานค่ะอันนี้คือทานได้หมดเลยผักในเนี้ย
ครับ คืออะไรครับ เป็นยังไงอันนี้ อืม
คือจะเป็นบางท่านไม่ทานกุ้งสุกไม่ทานกุ้งดิบก็ขอเป็นสุกได้กุ้งหนุมานเนี่ยจะออกเป็นหวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวทานแกล้มเหล้าก็คือทานได้หมดเลยทั้งผักทั้งอะไรซดน้ำได้
ครับ
ใช่
แล้วสำหรับใครที่อยากจะมาทานที่ร้าน Hanumarn Cafe อยากให้พี่ฮารุนะครับช่วยแนะนำหน่อยว่าสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างร้านตั้งตรงไหนหรือโทรสอบถามหรือมีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ก็คือร้านจะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนุมานเลยนะคะก่อนทางลงหาด ใช่ค่ะร้านจะอยู่ เห็นง่ายสังเกตง่ายๆเลยตรงไฟแดง <chuckles>
อืม
ใช่แล้วก็คือถ้าจะติดต่อหรือโทรสอบถามก็คือโทรมาที่เบอร์ฮารุได้เลยก็คือ 0947890559 ค่ะ
คือร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับรูปปั้นมัจฉานุเลยอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับท่านผู้ชมสามารถเดินทางมาได้เลยนะครับเป็นคาเฟน่ารักๆอยู่ตรงบริเวณแยกไฟแดงพอดีสามารถมาใช้บริการได้นะครับร้านเปิดทุกวันไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ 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 เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์ค่ะเปิดเวลาเที่ยงถึง
อืม
ครัวเนี่ยนะจะปิดประมาณ สี่ทุ่มครึ่งใช่
ครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากสั่งอย่างเช่นดิลิเวอรีก็ได้เช่นกัน
GrabFood ค่ะ
ครับก็ สามารถสั่งได้เลย
LINE MAN ใช่
พิมพ์คำว่า Hanumarn Cafe ก็จะเจอเลยใช่ไหมครับอาหารเริ่มต้นที่เท่าไรครับ
ใช่ๆๆ ก็เริ่มต้นที่60 บาท
อืม
ใช่
สามารถสั่งได้เลยนะครับวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการ BTV Here We Go แล้วนะครับผมและแขกรับเชิญ2คนนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราสมเกียรติคุณกำลังชม BTV ข่าวล้ำนำบริการ